โอเค เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ปุ้ยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องสีของผ้าเบาะ Babyzen ค่ะ ซึ่งมีคำถามจากทางบ้านเนี่ยมาเยอะมากเลยว่า Babyzen มีทั้งหมดกี่สีและแต่ละสีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้ก็จะมา unpack ให้ดูทุกสีเลยค่ะว่าแต่ละสีเนี่ยพอเทียบกันแล้วมันจะเป็นแบบไหนค่ะ โดยที่รุ่นนะคะหกบวกกับศูนย์บวกเนี่ยก็จะมีสีทั้งหมดเก้าสีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลักษณะของผ้าเบาะก็จะแตกต่างกันไปในการใช้งานค่ะ ถ้าเราซื้อผ้าเบาะไปนะคะ เราก็จะได้กล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งปุ้ยจะมา unpack ให้ดูสีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสี ginger เป็นสีที่ปุ้ยเลือกมาเพราะว่าปุ้ยชอบนะคะ เราก็จะมาดูว่าในกล่องถ้าเกิดว่าคุณแม่ซื้อไปเนี่ย มันจะมีอะไรอยู่ในกล่องนี้บ้างนะคะ แล้วในกล่องนะคะที่เขาให้มาก็คือจะเป็นผ้าเบาะที่สำหรับรองนั่งนะคะ แล้วก็เป็นตัวหลังคานะคะสำหรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันเข้าเซตกันนะคะ ก็เนี่ยกล่องนี้อยู่ที่ราคา สองพัน บาท คุณแม่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีรถเข็นนะคะ เป็นสีที่หลากหลายได้ทั้งหมด เก้า สีนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อรถเข็นคันใหม่เลยค่ะ นี่คือ point หลักของ Babyzen เลยค่ะ คุณแม่คนไหนแบบเออชอบสีชมพูแต่พอใช้ใช้ไปรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเทรนด์ตอนนี้สีเขียวกำลังมาเราเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ได้ หรือว่าเป็นสีน้ำเงิน เป็นสีน้ำตาล เปลี่ยนไปตามแฟชั่นของเราได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทียบสีให้ดูนะคะ ว่าทั้งหมด เก้า สีเนี่ยพอวางเรียงกันแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน แล้วคุณแม่สามารถที่จะเลือกสีที่ตัวเองถูกใจได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนสีผ้าเบาะกันนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ มีแค่สองขั้นตอนเท่านั้นก็คือเปลี่ยนโครงหลังคา แล้วก็เปลี่ยนเบาะที่รองนั่งค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าเปลี่ยนยังไง โอเคโอเค เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคุณแม่สายแฟชั่นนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนสีรถเข็นนะคะ เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ อาจจะเปลี่ยนสีตามเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นที่เราใส่ในวันนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับคุณแม่นะคะที่มีน้องอาจจะเป็นแบบมีน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชาย สามารถที่จะเปลี่ยนสีตามเพศของน้อง โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อรถเข็นคันใหม่นะคะ เพียงแค่เปลี่ยนผ้าเบาะนะคะ สองพัน บาทค่ะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีรถเข็นได้เหมือนได้รถเข็นคันใหม่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ